ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ความตายของมนุษย์เนี่ย มนุษย์มีสองสองประเภท คือคนชั่วกับคนดี ความตายของคนสองแบบนี้ไม่เหมือนกัน เพราะอะไรคนชั่วก็ตายอีกแบบหนึ่ง ไปเกิดใหม่ก็มีชีวิตอีกแบบหนึ่ง คนดีก็ตายอีกแบบหนึ่งไปเกิดใหม่ก็มีชีวิตอีกแบบหนึ่ง ไม่ใช่เป็นเรื่องที่กระชากหัวใจเรามาคิดคิดดูบางทีมันต้องนั่งคิดงี้ท่านนั่งคิดอย่างงี้หัดนั่งคิดงี้นะ มอง มองตัวมองโลก ด้วยธรรมจักษุท่าน แล้วธรรมจักษุเออแล้วธรรมจักษุมันจะขึ้นได้อ่านหนังสือเรื่องภพภูมิเยอะๆอาตมาแนะนำเสมอว่าภูมิวรชนีกรรมธิปนี วิปัสสนาธิปนี แล้วไปอ่านเรื่องราวต่างๆสิอ่านชาดกต่างๆอ่านเรื่องของพระอานต่างๆว่าจะเป็นพระอรหันต์มันตกนรกนะท่าน ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะท่าน แล้วเมื่อเสร็จแล้วนะเมื่อเราเกิดธรรมจักษุคือเกิดปัญญาปัญญานี่คือตัวธรรมจักษุ ตัวปัญญานี่คือธรรมจักษุนะท่านนะธรรมจักษุไม่ใช่ลูกตาเราละไอ้ลูกตาเราเนี่ยอ่านหนังสือเยอะๆหูเราเนี่ยฟังฟังเยอะๆฟังแบบอย่างงมงาย จะถูกเป่าหู แล้วก็อ่านพระไตรปิฎกเยอะๆอ่านหนังสือที่มีคุณค่าเยอะๆไม่ใช่ ไอ้วิชาการก็ต้องอ่านท่านการบริหารต้องอ่านแต่ว่า หนังสือหลักการของพระพุทธเจ้านั้นเป็นเรื่องอันสำคัญ อ่านและมองตัวเราก่อนท่าน มองภายในก่อนมองภายใน ธรรมเมสุจักขุตปาธิตาเราเนี่ยให้เห็นพระธรรมคำสอน ญาณอุทปาธิให้มีญาณไม่ต้องเป็นญาณวิเศษนะท่าน คือเอาง่ายๆวิจารณญาณ ปัญญาอุปปาธิให้เกิดปัญญาเป็นของตัวเองในเชิงปฏิบัติ วิชาอุปปาธิปฏิบัติไปถึงวิชา วิชาแปลว่าอะไรท่านให้เห็นความสว่างของการแปลเออได้แล้ว ได้แล้วอาโลโกทปฏิเห็นเห็นความจริง ส่องสว่างไป อ่านเรื่องพนี้มาสิท่าน ถ้าท่านไม่อ่านเลยนะฮะท่านจะตายแบบไหนล่ะ อาตมาก็มอง ไปเทศงานศพบางศพก็ปฏิเสธไม่ได้เทศไม่ได้ เอาปากของเราซึ่งอมพระธรรมเนี่ยไปยกย่องคนเลวไม่ได้ เพียงแค่เงิน สามพัน สี่พัน ไม่ได้ ท่อง ต้องบอกเขาตามความเป็นจริงก็เลยไม่รับกิจนิมนต์ คนดีๆตาย อ้าวดันเป็นคนจนอุบาสกอุบาสิกาตาย เขาดันไม่ไม่ใช่ดันเขากลับไม่นิมนต์อาตมาอยากจะไปเทศงานนี้จริงๆขอเทศหน่อยเถอะจะได้พูดเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องวิเคราะห์ความตายของคนเลวคนดี ในตอนหน้าจะมาจะวิเคราะห์ให้ฟังว่ามันลึกซึ้งนะเข้าถึงได้แบบไหน